ผมณกบนะครับ ได้รับคำท้าทายจากป้าโหน่งที่เคารพรักนะครับ ก็เลยต้อง มาทำไอซ์บัคเก็ตกันนะครับ นี่ครับน้ำในถัง น้ำแข็งครับมาเริ่มเลย น้ำแข็ง3ถุงนะครับ แล้วก็ น้ำมนต์ จากวัดท่าซุงซะหน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ พร้อมกับเงินบริจาคเข้า ช่วยสมทบทุน วัดพุทธบาทน้ำพุนะครับ500 บาทนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนขี้หนาว นะครับแต่ได้รับคำท้าแล้วเนี่ยก็ต้องทำนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ น้ำเย็นมาก เย็นมากนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้สั่นเนี่ยเพราะว่าน้ำเย็นหรือว่าน้ำมนต์นะครับแต่ที่แน่ๆผมไม่ยอมโดนคนเดียวแน่นะครับ ขอท้าต่อนะครับ น้าแขก บ้านสมุทรปราการนะครับ น้ากิจบ้านสมุทรปราการ แล้วก็น้าบอลบ้านสมุทรปราการนะครับทั้ง3ท่านหวังว่ารับคำท้าภายใน24 ชั่วโมงนะครับขอบคุณครับ